สวัสดีจ้า วันนี้พวกเราจะมาเล่นคำต้องห้ามกันนะครับผม จะเป็นยังไงก็ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับ ก่อนอื่นก็ต้องยกเครดิตให้พวกพี่เทพลีลาครับลีลาลีลาเขาดีจริงๆแต่จะเป็นยังไงลีลาเราจะดีไหมดีไหมดีไหมก็ดีแต่ดีไม่ดีก็ไปดีติดตามชมครับไปครับจะเป็นยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ฝากขอโทษครับฝากเร็วไปครับไปชมกันก่อนครับจะเป็นยังไง
สวัสดีครับผมวันนี้มาพบกับชาเลียนดิ
ไม่ใช่
ไม่ใช่
คำต้องห้าม
คำต้องห้ามครับ ไปเริ่มกันครับเริ่ม เห็นไหมนี่
ไม่เห็นมึงเห็นไหมนี่
ไม่เห็น
เออ
เท่าไหร่2 นาที
เอา
ต่อที
ครับเริ่มครับไปครับ คือยังไง
พูดเลย
พูดยังไงอะ กูก็แบบให้มึงพูดในคำนี้ได้
แบบพูดหวานล้อมให้เขาพูดอะ
อ๋อ
ชอบสั่งใหม่ๆไง
ครับชอบเลย เหลือที่ไม่ใช่นะเยอะที่สุดตัวแล้ว
ชอบแบบแซ่บๆเลย
ฮะ
ชอบแบบแซ่บๆเลย
ก็ ชอบอยู่ อะไรดิอะไรดิ
ยังไงนี่แซ่บๆนี่ยังไงนี่แซ่บๆวะ
ฮะ แซ่บแซ่บมึง
สไตล์ไง
สไตล์ไง
สไตล์เหมือนคนเมื่อคืนไหม
สไตล์ก็เหมือนคนเมื่อคืนนะเหมือนคนเมื่อคืนเลย
เดี๋ยวจะพูดไงพูดเยอะ
จบเลย
คนเราต้องอะไรไปออกไปไหนก็ต้องทำไง
นั่งสมาธิ
ในสมัยที่อะไร
เสื้อนี้ซื้อมากี่บาทเนี่ย
ฟรีได้มาฟรี
ได้พี่
อ๋อได้มาฟรี
นุ่นเสื้ออะไรนะ
สุโขทัย หรอครับหรอครับ จะไป
มึงชอบใส่รองเท้ายี่ห้ออะไร
ช่างดาวคุณ
เฮ้ยใช่ว่าเนี่ย
อะอะไรช่างดาว
ก็ไม่ใช่ไง
ยังไม่พูดเลย
ไม่ได้ว่านะมึงพูดอะไรแล้ว
ทำไงเดี๋ยวนี้
เวลา
อะไรวะไอ้เหี้ย
เวลาเขาแบบว่า ตอนที่เขาจะ ไม่มีเตาแก๊สก่อไฟเขาต้องใช้อะไรวะ
ถามใคร
ถามมึงไง
ไฟแช็ก
ไฟแช็กเออ
แล้วเวลาพี่กินมะนาวเค็มไหม
เค็มไหมมะนาว มะนาวเปรี้ยวไม่
ไอ้เหี้ย มึงก็เอาฉีกที่มีออกเร็วๆนี่
ไม่ใช่ผมไม่ใช่ไอ้ กูจะพูดว่าเค็มนี่
โดนคนแรก
กูจะพูดว่าเค็มเนี่ยทำให้พูดไอ้เหี้ยกูจะพูดคำไอ้แบบยังไง
มึงก็ขอช่วยกูพูด
นาทีนี้ก็จะ2 นาทีแล้ว
อันนี้เงียบแล้ว
เอา3 นาทีอ่ะ
เอา3 นาทีก็ได้
กูไม่รู้จะใบ้ยังไงเลยว่ะเวล
พอ
บ้านพี่ใช้ เตาปิกนิกหรือว่าอะไร
ใช้ ใช้ห้องโลก
ห้องโลกคือเหี้ยอะไร
<laughs>
ฮะ
ภาษาคนแก่กันใช่ไหม
คนเขาชอบแบบว่าออกไปนอกคนนี้ต้องอะไร
มึงหมดสิ้นแล้วมึงเนี่ยมึงหมด
เออ หมดที่แล้ว
มาซื้อ
สิ้นแล้ว มึงไม่ได้แล้ว
เขาแต่งตัวกันไงเวลาไปเที่ยวเนี่ย
หนูไม่แต่งหนูใส่ชุดเล่น
ที่เล่นเลย
ดูเลยดิ
เอางี้ดีกว่า ถามหน่อยแบบเวลาไปเที่ยวอะเสื้อกางเกงเนี่ยต้องใส่เป็นแนวไหนอย่างเสื้อใส่เสื้อไหนเสื้อ
เสื้อไหนเก่งไหน
เออ
เอาเลยมึงสองคนมึงเอาสองคนมึงเอา
อีก30 วิ
เอาเร็ว
เหมือนกันถามเหมือนกันเสื้อกางเกงรองเท้าสไตล์ไหน
วินเทจ
แล้วกางเกงนี่สไตล์กางเกงแบบไหน
ขาวมากวะ
แล้วรองเท้าล่ะ
มึงให้กูพูดมึงงี้
เออไอ้เหี้ยถามมาเดียวเลย
กูรู้แล้วกูอาจจะรู้เขาบนหัวแล้ว
อ่ะดูเวลายังอ่ะ
ยัง
ก่อนต้องตอบ
หมดละหมดละ
หมดแล้วเอาหมดเวลาแล้ว
กูก่อน
อ่ะมึงอ่ะ
เตาแก๊ส
เอาแก๊สไม่ใช่
ไม่ใช่
อ่ะเดี๋ยวมาบนหัวมึง
กูต้องเป็นแบบยี่ห้ออะไรนี่
ไม่ใช่
ไม่ใช่
ฐานนี่เหี้ย
รองเท้า เอาเปลี่ยนคำเปลี่ยนคำเนี่ยเจอ
กูแจบมึงนะ
เอาไปครับเริ่มครับ ไปครับ อะไรอ่ะ
อีหัวพ่อไงครับ
ไม่ดีผม อะไรนะอะไรนะ
ตี
ไม่ใช่
เก
เอาไหม
มเอาไปเลย
เอาไหม ไอ้เหี้ยกูยังมึงก็ดูมึงด่า
ไม่เอาไม่เอา
กู
เกมเร็วเกมเร็ว
ยังไม่ได้ทำเหี้ยกูยัง
เว็บแต่คะแนนแกวะเหี้ย
ไม่ได้ทำเหี้ยกูยังไม่ได้ทำเหี้ยอะไรเลย
ไอ้แม็กแม่งหลอกง่ายเยอะ
กูมาด่ากูด้วยไอ้สัสกูด่ากลับอ่ะ ด่ากูยังไม่ กูมาทำอะไรที่นี่ไอ้เหี้ย แหม
เอาอีก
เอาเหี้ยพวกมึงไงกูหมดสิ้นแล้วอ่ะ เฮ้ย หลอกไอ้เหี้ยกูก็จะด่ากูตัว เนี่ยอย่างเงี้ย
ได้อีกตายังได้อีกตา
เอาเดี๋ยวเหี้ยมึงจะยืนคุยกันเหี้ยเหี้ยมัน
มันไม่รู้จะไปยังไงดูเขา
เอา กูไม่มีสิทธิ์พูดเลยมัน
เอาไงดีวะ
เอาไงเดียวเอาหน้ามึงไงมาไอ้เหี้ย
เอาถามมา ใครถาม
มองหน้าเลยก็ตบเลย
ถามก่อนเลย ถามก่อนเลย
เอา
หนูก็ไม่รู้จะพูดยังไงคำมันยากจริงเลย
อันเนี้ยมันอ่านว่าอะไร
อ่านหนังสือออก
จริงๆฮะ
ต่อ
มึงหลอกพูด
จริงน่ะ เอาพี่ก็ไม่หนูให้เอา
เอ เดี๋ยวคิดก่อนนะ
คิดคนเหี้ยคิดมันเงียบไอ้เวน
ก็กูไม่รู้จะพูดอะไรอัน ก็ได้มึงคำนั้นกูดีใจแล้ว
เออมองมึงเอากูไวเกินอ๋อกูไม่มีตัวพูดเลย
ก็ได้เกมไวอัน
กูอย่างงี้กูปั่นเขาได้มั้ย
ก็ได้แต่ปันเถอะงั้นไม่ได้
ใช่ป่ะหลอกให้มึงพูดอย่างงี้ได้ป่ะ
อือฮึได้
ได้จ้ะ
แต่ไม่
แต่ไม่ได้คะแนนนะ
กูไม่ได้คะแนนไม่เป็นไรก็
ได้คะแนน เออ
จะปั่นเขาจ้ะ กูมึงชอบแบบยังไง อะไรวะลืมอีกแล้ว กูไม่รู้จะใบ้ยังไงวะเดี๋ยวมึงรู้ว่ะไอ้เหี้ย เอาเหี้ย
มองคนเลย
มันคิดไม่ออกอะเหรอไม่รู้จะ
เอา วอลเลย์บอลเขาต้องทำไงวอลเลย์บอลอะ
อะ
แตะ
ฮะ
แตะ
อะไรนะ
แปลไงวะ
แพ้อะไร
เฮ้ย
ไอ้เหี้ยแค่หน่อยเดียวไอ้เหี้ย
เฮ้ย
รุดเลย
ไอ้กูคิดว่าจะตอบไง
เฮ้ย
เว้ย
รุดแหละมึงรุดไอ้เหี้ยแหละมึงรู้ลือมึงรู้บนหัวมึงลือ
เออ ไม่รู้เอง
เออ
ก็รุดเผลอเอง
เยี่ยมโมยเก่งโมยเก่งว่ะ
ไม่น่าทวนคำถามมาเมื่อกี้
เอา เออเอา
เอาเลยแหละสองคนแหละ
ต่อคนเร็วเอา
ไปแล้ว
โอ้โหยากจริงเลยของพี่เนมมัน
โดนเนี่ย
โดนเลยเหรอ
โดนเนี่ยโดนเนี่ย
ไม่ได้
มึงสาบานแล้วมัน
ตรงนู้นนะ
ห้องนี้แม่งยากว่ะ
ตรงนู้น
ต้องดูอะไรวะ
หนูชนะหนูชนะหนูชนะ
ไอ้เหี้ย
ไม่น่าทวนเลยว่ะไม่น่าทวนนะ
ผมไม่เอาอ่ะ
เฮ้ยมันเหมือนมันพูดไอ้เหี้ยมันไม่ได้แบบ
เอา ตอบเลย
หนูตบไหม
เอ้ยถูก
เพราะหนูเห็นพี่ไอ้นี่กัน
เออนั่นเลย
เอา
ครับ
โอ้
ให้ตานะให้ตานะ
สรุปคะแนนครับ สรุปคะแนนครับเป้ง
หนู3 คะแนนละ
กูแม่กูยังไม่ได้สักคะแนนเลย
เหมือนกูเลยไอ้เหี้ย
เดี๋ยวเกมไทยดิ
เกมสุดท้ายครับเกมสุดท้าย
เกมไทยเกมไทย
เกมสุดท้ายครับนะครับ
แบบหนูร้อน
ร้อนเลย <laughs> ร้อนอยู่เหมือนกัน แน่ รู้ตอนที่ไปนั่นได้ไป ไหว้คนแก่กันไหมเนี่ย ฮะ ได้ไปไหว้คนแก่กันไหมตอนสงกรานต์เลย
ก็ไหว้พ่อแม่ก็
ไหว้พ่อแม่ฮะ
ฮะ
มึงเดี๋ยวมึงไหว้ใครบ้างฮะ
ไม่ว่าใครเลยกวน
ไม่ไหว้ใครเลย
แล้วมึงไง
เนี่ยละคุณนั่น
ฮะ กูไม่ไหว้เหมือนกัน
แล้วมึงไง
กวนตีนพี่ต่อยไปทีนึงดิ
ฮะ
กวนตีนต่อยที
หายซัดแล้วกูรอแม่งเลย
กูต่อยเลยจัด
แล้วก็รอพวกมึง
มาเถอะ
ตัวตีเนี่ย
เราต้องใส่หมวกเก็บสูงอะไรอยู่
เวลาไปเที่ยวเหมือนเดิม
ฮะ
เสื้อกางเกงถุงเท้า ขัดก็ต้องขัดอะไรไป
ขัดสาว
อันนี้ขายไม่ได้
ไม่ได้แดกกูหรอก ไม่ได้แดกกูหรอก
รู้ยังรู้ยัง
ยัง
หมวกมึงราคาเท่าไหร่วะ
ฮะ หมอกอะฮะไอ้สัตว์เลย เหี้ยเลยวะ
พี่จะคอยตามว่า
ดู
กูได้หนึ่งแล้วกูได้หนึ่งแล้ว
เหี้ยสัตว์
แพ็ครู้คะแนน
ถือกูไปแล้ว
กูไม่ต้อง ค่อยเต้นพวกพูดตามแบบเพิ่มตามเลย
มึงโดนต่อยมึง
เออ
เดี๋ยวถามคนกูแกกูก็ไม่รู้จะพูดอะไรแก
ระวังกูจะต่อยมึงอีกอ่ะ ได้กูเจอกันมึงอะ
แล้วตีนะครับ
มึงไม่กล้าสู้เขา
มันจะเคี้ยวพริบตาทำไมดึงนี่
เอ้ยต้องตามเป็นมันเลย
อืม
ยังไก่นี่เขาเรียกว่าอะไร
กุ๊ก
กู
กุ๊กอะไรวะ
กุ๊กไงก็กุ๊กไง
กุ๊กไก่
กูไม่สนุกกับเขาเลยเนี่ยคลิปเนี่ย กูไม่สนุกกับเขาเลยกูเลย
อะไรเยอะก็ได้อะไรเยอะ
บอกเลยนะ
เออ
โห
หมดเลย
เราเนี่ยเหรอเฮ้ย
เอาเหี้ยดูคลิปมันเงียบ
อะไรดีล่ะ
กูก็ไม่รู้พูดอะไร
ก็พูดอะไรไปเรื่อยก่อนด้วยชวนคุยไปก่อนแล้วค่อยเข้าเรื่องเลยนะ ใช่ไหม
ครับ
ไม่กินหมูกระทะงี้ใช้ซัดอะไร
หนูใช้ตา หนูใช้ตากินเพราะหนูต้องมองแบบ
ตาอะไรวะ
ใครเป็นคนบ้าอะไรใช้ตากินนะ
<laughs>
อะไรวะ
ตา
โอ้
สี
โหไม่เอาอ่ะเหี้ยดูปกที่เป็นเหี้ยอะไรเลย
ถามมา
เอาสองคนแล้วเอา
อะไรดีล่ะ
มึงสองคนมึงมานั่งใกล้ๆกัน
ไม่นั่งตรงนี้เป็นไรไปแล้วไม่เอา
เออนั่งใกล้ๆกัน เดี๋ยว กูให้เด็กบ้านกูต่อยไอ้เวน
ฮะ
อะไรเอา
ไปไหม
ไปต่อ
ต่อยทำไม ต่อยทำไม
จะไม่ได้คะแนนไม่ได้คะแนน
เดี๋ยวไม่ได้คะแนนเดี๋ยวไม่ได้คะแนนเอา ทำให้โมพูดให้ได้จนกว่าจะหมดคะแนน
ก็มีคนเดียวก็ถ่ายเลย
อ่ะ บนหัวเขาว่า
ไม่รู้อะหรอไม่รู้จริงๆ
ถ่ายไปเลยต่อไปเลย
พี่ไม่เคยคุยกับหนูกันเลย
โหหลายคำแล้วอะ
อะไร
รองเท้า
ไม่ใช่
ไม่ใช่
เสื้อผ้า
มาดูเลย
ใส่ซัดอะไรกินแล้วหมูทาน
หมู
ซัดนี่แหละคำว่าซัดนี่แหละ
เอามาซัด
<laughs> กระดาษที่ซัดเลยนะ
ซัด ซัดปีก
ไม่คำว่าซัดนี่แหละ
แกมาดู
อ๋อ
แกมาดูได้เลย
ซัดดีเลยซัดปีอะไรแล้ว
หนูก็ชนะอยู่ดีอะ
ฮะ สรุปคะแนน
ฮะ แค่โดนน้ำโทษสู่คะแนนนะ
ทำคอนโทรลที่อะไรอ่ะ
ไม่มีคะแนนนะ
ว่าเรา
ซีโอโหไม่ได้เรื่องเลยวะ
วิ่งไปโน่นวิ่งไปวนเสาเหรอไป
เขามีดี สรุปคะแนนนี่ใครได้เลย
หนูได้
เดี๋ยวไม่ได้เลย
หนึ่งหนึ่งกูได้หนึ่ง
หนึ่ง
สี
สี่
จำไม่ได้วะ
ศูนย์มึง
เว็บสองหรือไงเนี่ย
เอฟสอง ครับคนชนะก็คือเนี่ยครับแตงโมเราจะ
บมือให้
ตบมือให้แล้วเราจะพูดคำโทษนี้
เก่งจริงเลย
เก่งจริงเลยเก่งจริงเลยสามครั้งพร้อมกันครับดังๆ
ไอ้เหี้ยเหมือนลูกเสือไอ้เหี้ย
ครับ
เก่งจริงๆเฮ้ย
เก่งจริงเลยเก่งจริงๆเลยนี่เหรอ
ตบมือตุบตุบแล้วก็ เก่งจังเลยเก่งจังเลย
เยี่ยมเลยไง
สามครั้งสามครั้ง
เฮ้ยส่งให้อย่างนี้เลย
สามครั้งสามครั้ง แต่สามครั้งตบมือตบมือสามครั้ง เงี้ยแล้วก็เก่งหนึ่งสองสาม
อ่ะเริ่ม
เก่งจังเลยเก่งจังเลยเก่ง
เก่งจริงเลยเก่งจริงเลย
แน่อยู่แล้วแน่อยู่
จังเลย
ผมแพ้ด้วย
แล้วนี่
ผมแพ้ด้วยผมได้ดูคะแนนด้วยโอ้โหกระจอกจริงเลย เดี๋ยวกัน กระจอก
จอ
กระจอกจริง
จริงเลย
จริง
เลย
กระจอกจริงเลย
ซีโอเลยนะโอ้
ไอ้เหี้ย มียืดรับด้วยไอ้เหี้ย
ครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้พวกเราท้าแป๊บเดียวนะครับ ไปครับคลิปหน้าเราจะมาทำอะไรก็ฝากติดตามชมนะครับ ไปครับ ผมแพ็ค